ย้อนคำพูดแอฟ ทักษอร บอกความน่ารักของนนกุล และอายุที่ห่างกัน นนกุลชานนท์สันตินทรกุล ยอมรับว่ากำลังคุยอยู่กับนางเอกรุ่นพี่ที่ไม่ใช่ใครที่ไหน เพราะเขาคนนั้นก็คือแอฟ ทักษอร นอกจากนี้เจ้าตัวก็ ยอมรับว่าเป็นคนจีบก่อน ตอนนี้ก็คุยกันอยู่แล้วก็เป็นคนเดียวที่คุย ยังไม่ใช่แฟน แต่ถ้าวันไหนใช้คำว่าแฟน ก็มองเป็นภรรยาเลย เพราะว่าโตกันแล้วไม่ควรใช้เวลานาน เดี๋ยวแอฟจะไม่รอ วันนี้เราพาทุกคนพาย้อนบทสัมภาษณ์ของแม่แอฟ ที่เผยถึงความน่ารักของนนกุล สำหรับแอฟตอนนี้ก็คือแปลก คือเวลาร่วมงานกับคนที่อายุน้อยกว่า ส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นจากคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหา แต่สำหรับนนท์เขามีความเป็นตัวของตัวเองมาก ตั้งแต่ที่รู้จักกันมาจนถึงตอนนี้ หลายเรื่องเขาเป็นคนดึงแอฟ เช่นเรื่องการแสดง บางทีเรางอแงในส่วนของการแสดง พูดได้เลยว่าคนที่อายุน้อยกว่า support แอฟ ในเรื่องของการแสดงก็คือนนท์กับต่อ พอคุยกับสองคนนี้แล้วก็รู้สึกว่าได้อีกไปได้อีก ที่เรากังวลเป็นแค่จุดเล็กๆมากเลย แล้วก็ไม่เคยวิจารณ์ แต่เขาจะขยายมุมมองให้เห็นได้มากขึ้น ถามว่าอายุที่น้อยกว่ามีผลต่อความตัดสินใจไหม ไม่มีผลค่ะ มันไม่เคยมีผลตั้งแต่ต้น เพราะแอฟไม่มีโจทย์ในใจ แอฟรู้ว่าจะมีผลต่อความรู้สึกกับคนอื่นแน่นอน ยิ่งต่างมากก็มีผล มีผลก็คือผลกระทบ ไม่ว่าจะเรื่องของการแสดงหรือชีวิตส่วนตัว ประเด็นที่แอฟโดนเยอะ เช่น แอฟมีข่าวกับหลายคน แอฟก็โดนเยอะ แอฟจะเหมาะหรอ แก่แล้วนะ หย่ามาแล้ว มีลูกติด อายุ สี่สิบ แล้ว ก็อยากจะบอกว่าเชื่อไหม มีคนที่เขายอมรับแล้วก็ให้คุณค่ากับเรา คนทั่วไปเรียกว่ามีตำหนิ แต่ตำหนินี้เขารับมันได้แล้วก็ชื่นชมมัน มันมีจริงๆค่ะ